แม่งเอ้ย
เป็นอะไรอะพี่
อ้าว
เห็นนั่งบ่นอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่แหกตาดูได้ไงล่ะฮะกูเล่นเว็บการพนันอยู่นี่กำลังเสีย อย่ามาเล่าหรืออย่าพูดอะไรเยอะ ไปไปเดี๋ยวตบปากแตกเลยไปหาไปทำอะไรก็ทำไป ขอร้องเลยนะอย่านะอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เนี่ยแก ผัวฉันอะ มันเล่นบาคาร่าเสียไปเป็นหมื่นๆแล้ว ฉันน่ะไม่รู้จะทำยังไงดีเป็นหนี้เป็นสินไปหมดแล้ว หาเงินมาได้เท่าไหร่นะก็เอาไปเล่นแต่บาคาร่า ตอนเนี้ยฉันกลุ้มใจฉันไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วเนี่ย
ที่รัก หาเงินต่อยอดให้พี่หน่อยดิ ได้ไหม
เงินต่อยอดอะไรอะพี่
อ้าวก็พี่จะเอาไปเล่นบาคาร่าไงตอนนี้ดวงพี่กำลังมาเลยนะ หายพี่หน่อยนะ
จะให้ฉันหามาจากไหนล่ะพี่เงินเดือนที่พี่ให้พี่ก็เอาคืนไปหมดแล้ว
ไม่รู้แหละยังไงมึงก็ต้องหามาให้กูให้ได้รู้ไหม ฮะ อย่าเรื่องเยอะรู้ไหมเป็นเมียน่ะโทรไปเพื่อนฝูงมีติดต่อเข้าไป รู้ไหม เดี๋ยวมาเอาคำตอบนะ หาให้ได้นะ โอเค
เนี่ยผัวก็ให้หาเงินมาให้อีกแล้ว ยืมเพื่อนก็แล้วยืมญาติก็แล้ว จนตอนนี้ไม่มีใครเขาให้ยืมแล้ว สุดท้ายก็ต้องมากู้เงินนอกระบบ ไม่รู้จะมีเงินมาคืนเขาไหม เดี๋ยวเอาไปเล่นก็เสียอีกเนี่ย
ไอ้น้อง หน้าตาดูอยากเป็นหนี้เนี่ย ยังไง
หนูว่าจะขอกู้เงินพี่สัก20,000นะคะพอจะได้ไหมคะ
กู้ 20,000 เหรอ ก็ไม่น่ามีปัญหานะ แต่ถ้าจะกู้ 20,000 เนี่ย มันกู้กันปากเปล่าไม่ได้หรอก มันต้องเซ็นสัญญา เนี่ยสัญญา อ่ะเซ็นซะ
โอ้โหพี่ ทำไม สัญญาของพี่ดอกเบี้ยมันโหดจังอะคะ
เอา ก็เงินกู้ มันก็ดอกเบี้ยเท่านี้แหละ จะเอาไหมอ่ะ
ก็ได้ค่ะ
นี่เขียนให้ถูกช่องเฮ้นี่ตรงนี้ตรงนี้
ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ
ง่ายๆได้เงินเร็วเห็นไหมดีจะตาย
พี่
หืม
ฉันหาเงินมาให้พี่ได้แล้วนะ
จริงดิ
ฉันได้มา20,000จ้ะ
เฮ้ย
แต่ว่าฉันไปกู้เขามาดอกเบี้ยมัน 20%ยังไงถ้าพี่เล่นได้แล้วหรือได้เงินมาแล้วเอามาให้ฉันนะฉันจะได้ไปคืนเขาจ้ะ
เหรอ เดี๋ยวพี่ก็ได้คืนแล้ว มันได้แน่นอนยังไงก็ได้นี่ดูดิเห็นไหมเห็นไหมกดได้นะติ๊งติ๊งติ๊งเห็นไหมโอ้โหได้เห็นไหมล่ะเยอะไหม
มันเข้าง่ายอย่างนี้เลยเหรอพี่
ก็มันง่ายอย่างนี้ไงแล้วพี่ถึงบอกให้น้องไปหาลงทุนไหมพี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมโอ้โหเป็นไงเห็นเงินเนี่ยหลักหมื่นเลยไหมเห็นไหมไม่มีขาดทุนไม่มีขาดทุนยังไงก็ได้เชื่อพี่เชื่อพี่รับรองเห็นไหมมาถูกทางแล้วแหละ
ได้เวลาทวงเงิน แหม อาชีพนายหน้าเงินกู้นี่มันสบายจริงๆ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
เสียงอ่อนเสียงหวานแหมเมื่อไหร่จะคืนเงิน
พี่คะต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะหนูกำลังรีบหาเงินมาใช้ให้อะค่ะ มันอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าหนูไม่เบี้ยวแน่นอนค่ะยังไงเดี๋ยวหาคืนให้แน่นอนค่ะ
เฮ้ย เขาก็พูดกันอย่างนี้ทุกคนอะน้อง
พี่ค่ะหนูกำลังรีบหาอยู่จริงๆค่ะเดี๋ยวยังไงถ้าได้แล้วหนูจะรีบติดต่อไปเลยค่ะ
รีบของน้องเนี่ยมันต้องให้ไวด้วยนะไม่ใช่รีบแต่ปากนะ
ได้ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
รีบนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เท่านี้
ขอบคุณค่ะ โอ้ย เราจะหาเงินที่ไหนมาใช้แล้วเนี่ย พี่เดย์บอกว่าเดี๋ยวจะได้แล้วก็ได้คืนแต่นี่เป็นเดือนแล้วเงินก็ยังไม่เข้าแถมยังเสียไปอีก ทำยังไงดีล่ะโอ้ย
เฮ้ยเจ้าของบ้านเนี้ยออกมาคุยกันหน่อยดิ ไอ้เงินที่กู้ไปเนี่ยจะเอายังไง
คือ
คืออะไร เฮ้ย นี่คิดจะหนีหนี้กันเหรอ
เปล่าจ้ะไม่ได้จะหนีจ้ะ
เปล่าอะไรก็นี่จะหนีอยู่เนี่ย
เปล่า
คิดจะหนีหนี้กันใช่ไหม เฮ้ยสองคน
ปล่อย
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
พี่เขามาทวงหนี้ช่วยฉันด้วย
นี่อะไร
พี่
เฮ้ยนี่เรื่องอะไรมึงจักไม่รู้เรื่อง
อ๋อ มึงเป็นผัวไอ้นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ใครเป็นผัวมัน
มึงคิดว่ากูโง่เหรอเมียติดหนี้ ผัวก็ต้องโดนด้วย เฮ้ยมึงสองคนไป
เฮ้ยมึงจะทำอะไรอ่ะเฮ้ย
ปล่อยปล่อยฉันนะปล่อย นั่นพี่จะไปไหนอะแล้วเอากระเป๋าไปด้วยทำไม
เอ้า ก็กูจะไปแล้วอยู่ให้โง่ไงเราฮะ
พี่ยังไปไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
พี่ต้องอยู่ช่วยฉันใช้หนี้ที่ยืมมาให้พี่ก่อน
เฮ้ยอันนั้นมันเรื่องของมึงมึงกับกูไม่ได้เป็นอะไรแล้วแล้วมึงไปยืมเข้ามา มึงก็คืนเขาเองสิฮะรู้จักไหมควายอ่ะควาย เออ
ฉันไม่ให้พี่ไป
เฮ้ยอย่ามาขัดขวางเลยวะไปแล้ว
พี่
เฮ้ย
ในที่สุด ฉันก็หาเงินมาใช้หนี้ได้จนครบ พอกันทีชีวิตหนี้ พอกันทีผัวเฮงซวย ฮัลโหลแก ฉันกำลังจะออกไปละใช่ โอเค เจอกันที่เดิมจ้ะ จ้า
บัวพี่กลับมาแล้วอะ ขอโอกาสพี่
กลับมาทำไม
ขอโอกาสพี่ให้มาอยู่อีกครั้งได้ไหม
แกตายไปจากชีวิตฉันแล้ว ตอนฉันเดือดร้อนแกก็ทิ้งฉัน แล้วพอตอนนี้จะมาขอโอกาสเหรอ
สงสารพี่เถอะดูสารรูปพี่สิพี่ไม่เหลืออะไรจริงๆ
สภาพแบบนี้ก็เหมาะกับแกแล้วนี่ จะให้ฉันกลับไปอยู่คนชั่วคนเห็นแก่ตัวแบบแกฝันไปเถอะ
พี่กลับไม่ได้ใช่ไหม
ดูสภาพตัวเองสิ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นฉันจะเรียกตำรวจมาไล่
พี่ขอละบัวอย่าว่าพี่เลย
ขอโอกาสใช่ไหมได้ไปเหมือนตอนที่แกไปไง ออกไปเลยนะถ้ายังอยู่ตรงนี้ฉันกลับมาฉันจะเรียกตำรวจมาไล่แก